โอ้สวัสดีครับผมโอ้พอดีโอ้ <laughs> คุณหลายคันหลายดี อ่าพอดีแลนนำรถขนเสานะครับเนาะรถขนเสารถขนเสาเราไปขนฟืนครับผม อ่าเอาโอ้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 ย <laughs> คนกลุ่มเมฆนะครับ มา เดินสายนำกันครับผม เขาก็ทำงานเราก็ทำงานเหมือนกัน อ่าเส้นทางเดียวกันของผมพิกัดแถววัดป่านะครับ ก็ถึงไอ้กลุ่มเมฆ อ่า รถชาไทยครับผม จุดหลังปะล่ะ ผมนะอ่านี่ครับผม เราไปทำงานเขาก็ไปทำงาน โอ้ย ทางต้นไหนเราข่อยก็ได้เนาะกี่พูดเตรียมดังอยู่เนาะ มิติใหม่ของการถ่ายภาพครับผม แต่น้ำกวนรถที่ก็ขี่ฝุ่นบันนี่ โอเคไม่ว่ากันครับผม อ่ามันกลุ่มเมฆนี่ก็ว่าเคยว่าไงง่องเนาะ โอเคครับผมเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้บัน ทำงานของเราครับผม นี่ครับผม ถึงที่ทำงานแล้ว รับงานไปสองรถเข็นครับผมสองร้อยบาทอ๋อ เอาแล้วก็ไปครับผม สิ่งไม่ได้กว่า โอ้ โอ้ครับมีก็ว่าแล่นลีนะครับแล่นลีเนาะ อ่า โอ้ยหนุกหนานครับผม นั่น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  โอ้ไม่ได้ครับไปเสียงดังไม่ได้ครับแถววัดเขตก็เขตอภัยทานครับมันบอกกันเนาะ อ่าแม่งกับแม่รวด โอ้นี่ครับผมน่าเสียทางหาอยากหากินครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อ่าทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับผม ไม่เลือกงานไม่อดตายครับผม ปั๊บไปจอข้างล่างไปเลยครับบัดนี้ โอ้ผมไม่ใช่คนเลยบัด มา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 แล้วครับเนาะนี่แหละครับเส้นทางประจำผมครับ หาเก็บฟืนหน่อยฟืนเต่าฟืนตายครับไปขายครับผมไม่อายนะครับผม อ่า โอเคครับผมถึงพิกัดแล้ว จอดครับผมบานนี้ อ่า โอเคครับจับเครื่องได้ป่ะครับ หรือเก็บงานเลยครับบานนี้ นั่นละ เดี๋ยวครับผมขอจอดรถดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะจมให้ขวางทางเพิ่นนะ อ่า แวบ อ่ะเอามันครบทุกช็อตเลยนะครับเนาะ อ่า อ่า ไปเก็บรถกันนะครับบัดนี้ โอ้ โอ้ หาเก็บฟืนตอกฟืนตายไปขายครับผมบ่อายนะครับอายไปก็บ่ได้หยัง บ่อายจังได้เงินเนาะอายไปบ่ได้เงินครับนี่ นั่นละ โอเคครับผม สิพาไปเก็บฟืนไปขายครับบาทนี่โอ้เขาสั่งสองหล่อครับวันนี้สองร้อยบาท ขาดตัวแต่ไม่ขาดใจครับผม อ่า อ่านี่ครับนี่ครับนี่แม่แม่ เดี๋ยวเส้นทางสุรักทุเรครับผม เอาน้ำมาก่อน หนามเล็บแมวครับไม่ใช่หนามเล็บคนครับผม นั่นละ อ่าครับพ่อพ่อได้แก่อยู่ครับพ่อได้แก่อยู่สองร้อยครับผม พ่อได้กินเป็นหมื่นๆเนาะ เก็บมันกับบ่มีแหละครับเนาะ ค่าครองชีพมันไม่ไม่ไม่สูงแต่มันก็มันมันใช้ใส่ใส่หลายครับผม มือละร้อยสองร้อยผมอยู่บ้านกับบ่พอใส่เลยครับ เชื่อว่าทุกคนต้องเป็นคือครับผมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพิกัดแล้วครับผม นี่ครับนี่นี่ อ่า โอ้หัวแอร์อะไรครับผมเนี่ย นี่ครับนี่นี่นี่ จากนั้นนะครับฟื้นตรงฟื้นตายครับผม เดี๋ยวผมติดตั้งกล้องเจ้านะครับเนาะ ใครไม่ทำผมทำครับผม นี่ละ เก็บไปโหลดครับว่าถ้ามันได้เงิน นั่นละ อุ้ย นี่มันผู้สาวสำหน่อย วันนี้สิแบกเลยครับบัดนี้ บุ้ย นี่เด้อตอนแรกผมตกคอไปเก๊กรอจังหน่อยเนาะรอบ่รอก็ยากว่าต้อง ว่าคอยกันรอกันแล้วกัน ผู้เจ้าก็จังว่าผู้เจ้ารอเนาะ นั่นครับผม เอกลักษณ์ของผมครับเก๊กรอบ่ได้รอบ่รอก็สร้างผมว่าผมรอเนาะ พกความมั่นใจใส่ถุงกระเป๋ามาเต็มร้อยดึกใส่มาเลยครับผม นั่นล่ะ เดี๋ยวตั้งเอาดีครับเนาะ โอ้ยหาตั้งกล้องบ่ดีครับ <laughs> ทุนทรัพย์น้อยครับช่วงนี้หาสภาพคล่องครับผม อืม ครับดูดิ นี่แหละครับผม โอ้มาดงมาปลาหยันจะเหลือขยันถือคมขืนครับผมโอ้ตาจิตไหล ขำๆครับผม อ่า เอาไว้ครับบันนี่ โอ้นั่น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  หัวเราะแล้วผู้สาวสักหน่อย อ่า นี่ครับผมโอ้ผมไปเบิ่งมุมกล้องมาได้บ่นะครับบ่ได้บ่ได้ทันบ่ เบ้ยเมียงมันล่ะครับบาทนี่ใครไม่ทำผมทำครับผม นั่นแหละ ดู เป็นคนขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่นขี้ครับผม เป็นน้อยเนาะ เดี๋ยวสิก็ได้เบียร์ในการงานเด้ครับก็ได้ อ่าเอานะ พื้นตกพื้นตายน้ำดงน้ำฟ้าครับผม คือเหมือนเขาใส่แก๊สกันไรบัดนี้แก๊สกับแพงครับผมนี่แหละ ท่านเลือกที่ดีคือฟืนครับผม เชื้อเพลิงชั้นดีครับผม หาเก็บงาใหม่งาไหลน้ำดงน้ำป้ายเหรอครับ พอได้แก่อยู่เด้ว่าก็ได้ อืม อ่า ว่าสิร้องเพลงสูงบ่กล้าร้องครับเขินครับ <laughs> ตาจะไหล อ่ะ ผมไปเรียบไปแล้วกันนะครับบ่ต้องฟังเพลงดอก เห็นหน้าผมเนี่ยผู้เจ้าก็มีแฮงหลายมีความสุขแล้วล่ะ นี่ครับผม โอ้ยางตายครับมื้อนี้ นี่แหละนะครับอยากได้เงินเขาเนาะ แต่บ่เฮ็ดผู้ใดสิให้ซื่อๆเนาะ ก็ว่าไปแล้วมัน ครับผม ปืนครับผม โอ้โหสะดุดรักครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อ้ายช่องผมผมบ่มีสาระหรอกครับมีแต่แบบทะลึ่งทะเลนครับผม สาระแบบแอบแฝงสาระวันนี้นิดๆหน่อยๆครับผมแต่ฟังฟังแล้วได้ใจครับผม ถ้ามีหมู่ก็ชวนหมู่เบิ่งเด้อผู้สาวส่ำน้อย รับรองติดใจ เพิ่นแล้วล่ะเพิ่นว่า ตากแดดตากลมพนมสองเต้าครับผม ถึงใครว่าบ้าแต่ก็บ้ารักครับผมนี่ ว่าดมมาปากอยากจะนั่งใหม่คมคืนซะแล้วครับ <laughs> โอ้ยบอกดีนะครับหยอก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  ผมต้องผู้สาวแล้วครับมาข่มขืนโอ้ ให้รักษาความบริสุทธิ์ไปตลอดเป็นสี่สิบห้าสิบปีสี่สิบปีแล้วครับ <laughs> ยังไม่เคยผ่านมือใครนอกจากผ่านมือตัวเองโอ้ยน้ำตาจะไหล เนี่ยผม ทำไปเรื่อยๆครับผม อ่า จะเพิ่มเบื่อกันไทยนะครับเด้อเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อ ก็เป็นลูกเป็นหลานเนาะครับเนาะแต่ผู้สาวสมัยก็ถือว่าเป็นผู้บ่าวเป็นซั่นซั่นเนาะ นี่ครับผม ชีวิตแต่ละมื้อของผมกับการงานครับนี่ละ คำว่านานาใส่เบ็ดกับไปใส่เบ็ดคำว่านาเก็บเพชรกับไปเก็บไปสิละครับไปตลอด แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดครับผมเพราะติดตลก มันก็เลยเตลิดครับผมโอ้ย อ่ะโอเคครับผม อ๋อ อ๋อ ผมมีงานประจำเพียงแล้วครับเนาะที่บาทเอาได้ได้พอได้เงินพอได้อยากได้กินก็เอานะครับเนาะอาจจะบ่มีเงินเก็บดอก ก็เอาเอาง่ายๆซะพอได้เรียกปากเลี้ยงท้องพอหม่อมเรียกทองเจ้าของ ก็พอครับเนาะ บ่ต้องมากมาย เฮ็ดร่มเฮ็ดรวยเรียนที่เขามันก็บ่แม่นนะครับอยู่บ้านเนาะ แต่ก็สิพยายามอยู่ครับบ่ต้องเบิดความพยายามด้วยเด้อย่าว่าก็ได้ เราสักหน่อยใช่ไหมล่ะ มาใกล้กันบ่หลายดอกห้าร้อยกับเหล่าขาวกลางนึงก็เอาดอก ทดลองงานหนึ่งเดือน <laughs> ฟรี <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล นะครับ อยู่เหตุงานไปเรื่อยๆครับผมคนเครียดมากอารมณ์เสีย อารมณ์หน้าบูดหน้าเบิ้งโอ้ยเมื่อยครับเจ็บหนุกหนุกหนุกนานครับหนุกนานครับผมโอ้นั่นนั่นนั่น ทำไปเรื่อยๆครับไหนไม่นอนนั่นครับต้องนอนที่บ้านครับผมเพราะที่บ้านเป็นรีสอร์ทครับผม <laughs> พูดแล้วเป็นได้ล่ะ แล้วเตะกาดีป่ะผู้สาว เตะกาทวนทวนนี่ อ่าครับผม ขึ้นแล้วเขินเขินเขิน เอาอย่างมาไม้ครับผมเนาะชีวิตคุณคุณแบบ คนบ้านนอกครับเนาะที่รอคือคนในเมืองกับอะไร แต่ว่าผมมีความพกความมั่นใจไปเต็มเลยใส่ถุงผ้าไปหอดดึกซะเลยครับนั่นแหละเทคนิคผมนะครับ เขามากระยา <laughs> เขามีความมั่นใจเนาะ อ่าครับผม เรื่อยๆก็ได้ขายอยู่ครับผม แฝงความรู้นิดนิดสาระหน่อยๆครับผม แต่ก็พอก็พอยังฟังกันนะแต่อืมแต่ยังมีคนเบิ่งอยู่ครับเนาะ โอเคครับผม เอาการเอางานดีกว่า ครับผม โอ้นั่นนั่นนั่น โอ้ถือว่าได้สองสองเที่ยวนะครับสองเที่ยวนี่สองร้อยเขาได้อยู่มื้อนี้ บางคนก็บ่ได้ว่านะครับบางคนนี่เนาะอยู่บ้านนี่ ก็บ่ได้บ่บ่มีรายได้เขาตัดตัดมือผมผมบ่มีเขากันถือว่าผมก็ถือว่ามันได้สองร้อยถือว่าโอเคครับผม สิได้หลายคือยุ่งเกี่ยวกับอะไรครับเนาะบ้านเฮาก็ซ้ำนี่ละ ทำไปจะทำงาน ต้องไปสนใจเป็นตัวของตัวเองครับผมกับผู้สาวเขาสิมักจะได้เข้ามาครับผม ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องไอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแต่งแต่แต่งแต่แต่งแต่งแต่งแต้มสีสันประมาณนี้ครับเนาะ ที่ว่าไก่งามพวกคนคนงามมันก็พอแต่งมันกับแม่นด้วยตัวว่า แต่เขามาเขาอีหลีมัน ก็ต้องรักพ่อใดครับมันปะ อันนั้นผู้สาวสำหน่อยดื้อ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ พอรอดอกครับแต่หยอกมวนครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อืม โอ้กลับไปนี่ก็ไปให้เงี้ยหนูครับผมโอ้ ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจขนาดเล็กของค่อยก็นี่ก็โอ้มันบ่บ่ค่อยสวยครับปีนี้ครับโอ้ หนูมันออกลูกน้อยครับผม ในพันธุ์สืบมาอ่าขุนขึ้นมาไหมครับออกลูกน้อยทำใจครับผมปีนี้ ต่อกับพ่อได้แก่อยู่ดอกแก่ขัดอยู่ แล้วสักน้อย ไอ้มาร่วมชีวิตกับไอ้พวกนี้มาร่วมกัดก้อนเกลือกินด้วยกัน <laughs> น้ำตาจะไหล อ่าครับใกล้ที่แล้วครับ โอ้อะไรมีเลยสองรอบ อ่า โอ้โอ้อีกรอหนึ่ง ต้องได้เห็นมันได้ครับ ทำจอดสักสองร้อยใช่ไหมเนี่ย บ่เหลือครับใส่ดีร้านค้าครับผม <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นหนีขึ้นครับผมนี่แหละว่าต้องว่าผู้ใดหรอก ไม่โลกสวยนะครับผม มาสิมา มาสิมาเดือยเป็นไงครับชนิดไหมนี่ผมเทียบซื้อได้ ว่าแต่ก่อนเห็นงานอยู่แกมมีครับผม เป็นย่ามครับ โอ้ โอ้ หาซื้อ อ่าเริ่มจะได้ครับเริ่มจะได้ละ อีกนิดนะครับผม อืม มาไหมน้องสาวมากัดซ่อนเกลือกินกับพี่ไหม อ่า โอเคครับผมหนึ่งร้อยบาทขาดตัวแต่ไม่ขาดใจครับผมเรียบร้อยครับผม ได้กี่ร้อยหนึ่งเนาะ อืม นั่นละ อืมโอเคครับผม หนึ่งร้อยบาทครับผมอันนี้ผมจะอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมยังมาบูป้าบูดงน้ำมันก็ได้หรอก จะได้ครับผมเจ๋งปะ โอ้เนาะ อ่าเดี๋ยวเห็นเบื้องหน้า นี่ประมาณนี้ครับผมหนึ่งร้อยบาทครับผม อาชีพของคนที่บ้านนอกครับผม ไม่เลือกงานไม่อดตายครับผม อ่า เดี๋ยวไฟเจียวนะครับมันน้อยผลเนาะ ว่ามันน้อยอยู่ อ่า แต่ว่าผมกับ มันหนาเล่าจะคู่ได้กับหูจะบากบันนี่เนาะ <laughs> น้ำตาจะไหล เอาครับอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เจ้ามืออื่นเนาะ มันเนี่ยไปให้เป้เอามืออื่นครับเนาะมันเนี่ยไปให้ยืดเอาหลอดนึงก่อนมืออื่นอีกหลอดนึงก็ได้เพราะว่าเขาบ่เฝ้า ไปให้เงี้ยหนูนะแผนกเนาะมันติดมันติดเสียเวลา แต่สิบร้างหนูอีกรอบครับโอ้เนาะเอาหลอดเดียวครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อเราอีกหลอดนึงครับเนาะ อ่าหลายๆไปเลยครับหลายๆไปเลยครับนี่ ว่าเสียมาได้สองร้อยครับแล้วมัน ยากเวียกครับผม <laughs> ยากเวียกกว่านะ ประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้แถมแถมครับแถมแถมอีกอันนี้ครับประจำผมครับแถมแถมตลอดไม่ไม่เป็นไรครับแถมอย่างเดียว แถมไม่มีปัญหาเลยนะครับเนาะ เห็นหลายๆเขาก็ถือว่าเป็นลูกค้าประจำ ทุกอย่างมันมีการแข่งขันนะครับเนาะ อ่ะ ได้กันครับได้กัน เดี๋ยวผมตั้งผมขอขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาตตั้งกล้องนะครับเนาะต่อครับเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งกันมาพอบอกอันบ่ โอ้ กำลังสวยครับกำลังสวยกำลังพอดีครับขนาดนี้พอดีเยี่ยม โอ้นี่ครับขากล่องซื้อมาไหมครับ แสนสองครับ ไปมากะทักแชทนะครับราคานี่ไม่ได้บอกใครนะครับต่อรองได้ครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล นะครับเนาะโอ้ยกล่องอัตโนมัติครับเป็นขาตั้งกล้องแบบพิเศษที่ที่สั่งทำขึ้นมาเองครับผม อ่า ผมเอาผมเก็บทุกช็อตทุกรายละเอียดครับผมมันต้อง เรียกว่าทุกทุกอนูขุมขนกำลังปะ นี่แหละครับผม ใครไม่ทำผมทำครับผม นี่ละ อ่า ผมต้องการมาแม่ผมลืมเสียครับผม หาเขาเดียวครับหาเขาเดียว แต่ยังได้ผู้สาวสมัยเห็นหน้าไอ้แค่ละ จ๊ะเอ๋ โอเคนะครับนะ อ่า ผมขอมัดจังน้อยครับมัดจังน้อย ผมจะเป็นสายไฟนะครับเนาะมันจึงมัดจึงอยู่ดีครับสายไฟเอ๋นี่ไหม เพื่อใช้ยังนอนนี่สายขาวๆใช่ไหมสิ มันสิบ่มันสิบ่หลุดครับยืดหยุ่นได้ดีครับผม จังน้อยผม จังน้อยดอก เดี๋ยวผมเลี้ยงไปก่อนให้มันนอนเขาจะว่าเนาะ โอ้บ่ได้ครับบ่ได้พอดี พอดีกี่หืมฉันครับผม แต่ว่ารอบหน้าผมให้หลายกว่านี้ก็ได้บ่ยังบ่อยากจะเป็นบางนี่ อยู่ที่คำพูดนะครับการขายของนะครับอยู่คำการอยู่ที่คำบอกนะครับการขายของนี่ ถ้ามาเราพูดไม่ได้ โอ้ย โอ้ย นะครับ ไม่อยากบอกไม่อยากบรรยาย ไม่ใช่หนังครับผม อ่า นี่ครับชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับผม ยากเวียกครับผมยากเวียกฮอนฟืนครับผม โอเคครับผม พอได้แก่ครับวันนี้หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวมื้อจะเอากันเลยครับตัวไม่อยาก พอเอาไปเพิ่นเพิ่นเอาตอนตอนนี้ไปดังก่อน เฮ้ยผมเห็นไรก็นี่เต็มที่ไปเลย เต็มเหนียวไปเลยพี่สวัสดีครับผม